เอาสบายด
โดยอาสบายดีทางน้องมะนาวเพิ่น
ี ป้า มื้อนี้ทางเฮาก็ได้มาฮอดเฮือนฮอดซานทางน้องมะนาวพอดีเนาะมื้อนี้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่นะน้องมะนาว
ยัง
ยังบ่ได้กิน
อืม
สิเฮ็ดหยังกินมื้อนี้นะ
นี่มะเขือแล้วแหละน่ะ
โอ้เนี่ยมันเขือแล้วแล้วเนาะ
อ๋อ
อืม
แต่ว่ายังบ่ได้กิน
เนี่ยมะเขือใส่หยัง
ยังไม่ได้กิน
ใส่เขียดบ่
ใส่โคกชื่อ
ใส่โคก <laughs>
ก็คักแท้อันนี้ พี่น้องเอ้ย
คือแต่งตัวงามแท้มื้อนี้
อืม
แต่งตัวสิไปทางใดแล้วมื้อนี้นะ
ไปบ้านย่า
ไปบ้านย่าไปเฮ็ดหยังบัดนี้
ไปต้มข้าวต้มน้ำเพิ่นแล้ว
โอ้มื้อนี้บ่
มื้อนี้
โอ
ไปช่วยเวียก้
ตะกี้ว่าน้องมะนาวลืมเลย ยังบ่ได้
ยัง
จักไปจักมาเด้อเอ้าลืมสบายดีแม่เพิ่นอาสบายดีเด้อทางแม่เด้อ
ลืมเนาะ อ่ะสบายดีเด้อ ทางแม่เพิ่นก็ได้เนาะ
อืม
อืมพี่น้องเอ้ย
ไปก็จักไปจักมาเด้อเฮ้ย
อืม
เนาะ แม่ก็ไปบ่
ไปบ่
ไปก็ช่วยเติบพุ่น
อืม
สวย
อืมก็ช่วยจัก
ได้ไปมันดัง
จักหน่อย
หน่อย
ได้ไปมันดัง
บ่แม่น
ตู้ชิดว่าพ่อพาไปว่า
เออ
สิมาน่ะเพิ่นสิแขกสิมาหา
อ่านแขกว่าสิมาอีก
ฮะ ห่าน
แขกมาแต่ไทย
สาวแก้วก่อนได้จังไปได้แม่จะพาไป
จะเอาเครื่องมาให้เจ้าอีก
โอ้
ไปกับน้องก็ได้น้องขี่รถจักรไป้ส่ง
โอ ไปลำหลังก็ได้ซะ
เนาะ
แม่นแม่น
เด้อ
ให้น้องเอ็มไปเป็นสอมรถคอรถก่อนจึงไป
อ่า
แม่นห่านให้น้องไปซ่อมคอรถก็ได้ซ้อนรถนำน้องไปก็ได้
พอดีไปชม
หาบเอาเครื่อง
ถ้ารับเครื่องนำผู้ใหญ่เพิ่นก่อนเด้
น้องไปช่วยเวียกเพิ่นเนาะ
เนาะ
อ
จักอีหยังอียาแล้วเพิ่นเอามาให้นะ
อืม แม่นใจเย็นนั่งท่าเพิ่นอยู่เรือนเด้อ
เนาะบุญกับมื้ออื่นพุ่นมื้อนี้เฮาก็ต้มไปสิตอนแรกไปก็ได้ตอนบ่ายๆพุ่นภาคบ่ายพุ่นเนาะ
โอ้ย
แม่นน้องมะนาวเอ้ย
บ่แม่นแม่ว่าบ่ให้ไปแม่ก็ให้ไปอยู่เนาะ แต่ว่าต้องอ่า
รับแขกก่อน
ถ้ารับแขกก่อนเพิ่นมาหาสักหน่อยบัดบ่เห็นบัดเสียใจแหล้วเนาะ
จ้า
คือว่าจิตมาวานเนี่ยเรามาสองลบสามลบนะหากมาเช้านี่เราก็กินมา
อืม
บ่เห็นติ
บ่เห็นนั่นแหละพ่อใหญ่เพิ่นก็คล้องเราอ่ะ
อืม
มื้อนี้คือหาว่าว่าถ้ากินยาแล้วบ่มื้อนี้น่ะ
แม่น
กิน
ยัง
ยังบ่ได้กิน
ข้าวก็จะกิน
นอนดึกบ่จัก
เอ อกินยากินข้าวก่อนจะกินยากินยานำหลังเนาะ
เลิกเติมหนังเลิกจนเขา
ป๊าคือได้ยินข่าวมีโทรศัพท์ใหม่บ่
โทรศัพท์มันบ่มีซิมบ่ได้ดินมัน
โอ
อื้ม
ยังบ่ได้ใช้ซิม
อืม
สับน้องมาให้
เพิ่นแต่งตัวแต่เช้า
<laughs>
เตรียมแล้วเพิ่นก็ ถ้ารับ เอฟ ซี เพิ่นมาต้อนมาฝากเด้อ
ของผากอย่าลืมเด้อ มาผากแน่
ก็มันสิมี
<laughs>
<laughs> เอาในตะเวนนี่เราชุกซื้อมาให้กิน
ว่าเพิ่นบ่อยากแล้วจัก
<laughs> จ้า
ใจเด้อ ใจ
กินเป็นอยู่บ่
เป็น
อืม
เนี่ยมันจริงกัน
หาบ่อนจริงข้างในแท้
นะ
ใช่ว่าสิไปหาเขียดบ่ได้ไปเลยบ่
น้องเอ้ย
เนอะ
เปลี่ยนใจแล้วเนาะ
อืม เพิ่นว่ามามื้อนั้นสิไปหาเขียดเพิ่นว่า
<laughs>
มาได้ก็ยั่วไปหน้าอีกได้เหมือนสามคำไปหน้าป้า
เออ
ไปหาต่อยไข่มันดอกบัวแดงก่อนบ่ได้ดอกมันสิไปต่ออีกได้เองอยู่ว่ะ
แล้วได้บ่ต้อยไข่มดแดงเพิ่นไปบ่
มาทะลุเวียไปบ่ ไปฮอดที่ฮอดน้ำแถวใจแถวจิวก็งูมาหวยรัดหน้าบ่มี
มันนาเจ้า
ในสวนนั่นบ่
อืม
บ่มี
อึดหยังคือเก่าไข่มดแดง
ไม่ได้เขาได้ชวน
เขาเอาแล้วแหละแถวน่ะ
บ่มีบ่ได้เข้า
บ่มีเด้เนาะ
เข้าก็ข่อยหายจัก
<laughs>
งอคา
<laughs>
แต่เก่าเนาะแต่เก่า
แล้วติ
เออ
ประตูอยู่หั่น
เนาะค่ะ
บ่มีคนอยู่ก็จะม้อยจะมีอยู่
แม่นแหละ
แม่น
ไปก็เทียงห้างซื่อ
งอคามันเข้าไปให้ขุดแต่หัวมัน
อืม
ต้มกระเปียก
ห่าน
อืม
ขุดเอาหัวมันนำเบิดแล้วบ่
เกิดหน่อยนึง
ไปต้มข้าวเปียก
<laughs> เอาอยู่บ่มื้อนั้นมื้อนั้นก็ไปฮอดเอาคือบ่เข้าเอา
ไปได้ต่อยบ่ได้เมื่อไปจากเมื่อ
มันมีเนื้อใช่
อ้า
นอนอยู่บ่
มาวันนี้อยู่ทางนั้นก็มีฮอดตู้ถ้ถ้วยตู้บ่วงบัดเนาะ
อืม
ไปซื้อมาให้น่ะ
ชิด
ตู้ชิด อืม งามส่ำเนาะ <laughs>
ว่าหิวเก๊กก็
อืมแม่นแหละ
พู้นใดยังเป็นห่วงน้องอยู่
เนาะ
โดย
เข้าไปไอไอนะ
เครียดหลายก็ไอคือว่าหั้นแหละ
อืม
เพิ่นยังรู้จักเป็นห่วงน้องห่วงนุ่งอยู่ ใครได้น้องมาอยู่นำกันได้เนาะ
คำเพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นบ่มามื้อนี้น่ะ เอาสิไปพร้อมอยู่
แม่นแหล้ว วันนี้ผู้ใหญ่เพิ่นสิมาแหละ
ผู้ใหญ่เพิ่นสิมาแล้วก็เจ้าก็ท่าเพิ่นก่อนแล้วก็เพิ่นเมือเพิ่นหยังแล้วก็จั่งไปกับแม่ กับน้องก็ได้ให้น้องไปส่ง
ย่าง ย่างเอาก็ได้เนาะ
อย่าง
ย่าง
แม่น
ก็ได้ใกล้อยู่
เอา
เฮ้ยว่าไปที่ทางนี่แหละโตก็ไปเดี๋ยวเลย
ยัง น้ำบ้านทางเฮ็ดทางมื้อนี้ถึงหน่วยชุมเจ้าบ่
โอ
โอ
ถือแต่ว่าเนี่
้
้
ยบ้านนี่บ่ได้ไปนี่ไปมัน
แม่นเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยไปยู่ล้อน้ำเพิ่นซื่อๆ
บ่แม่นไปยู่ล้ออันว่าทุส่วนขี้ดินอันว่าทรายใส่อันนั้นก็สุกไปซื่อๆ
ดินทราย
แม่บอกเก่งมาคันบ่ไปบ่อื่นนั่นแม่นเพิ่นเก็บเงินนะเฮ้ยเพิ่นว่า
<laughs> เฮือนละสองแสนพุ่นเนาะ
น้องมะนาวไปอยู่วานนี่บ่ไปวะ
อืม
ไปยืนอยู่หั้นเพิ่นก็เห็นแหละ
แม่ว่านี่ว่าตะกี้ว่าสิยั่วเพิ่นเฮ็ดน้ำหันอยู่บ่
อืม วันนี้
ไปหากืบแล้วไปเลย
น้องมะนาว
เกือบเหี่ยบ่
เวลาว่างก็ไปโลดไป
เกือบตู้ค้ำหมาคาบ
เด้อ
อ
ไปเฮ็ดื
ม
หมาคาบไปโดยเฮ็ดเกือบแล้วนะเนาะแอมมาแพงได้ไหมเกือบตู้ค้ำนะเพิ่นน่ะหกเจ็ดเฉหกเฉนปลายเพิ่นได้นะเพิ่นน่ะ
ทางอ่ะเด้อ อืม
เกือบขีดมันสัตว์เป็นโตงอะนะ
อืม
อืม
กูว่าลำเฉนลำใดหัวหกเฉนปลายเพิ่นว่า ตาเฮาชื่อถุงอยู่สวรรค์เพิ่นน่ะ มาก็ครัว
แท้ก็อยู่หั้นกว่า
แบบนี้ก็ชาวบนตาเกือบเรา ได้ไปเห็นอยู่ห้านแม่โยพุ่น
กำลังเริ่มเกือบเยอะนะ
มาหาเจ้าบ่
มาไป
มาหน่อยตารางนะ
ก็คือว่าชีวิต
อืม
ประจำวันของน้องมะนาวมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือว่าเพิ่นสิได้รับแขกมาจากประเทศไทย
แม่น
นอกจากหันเนื่องจากหันแล้วก็เพิ่นก็สิได้ไปห่อข้าวต้ม
ช่วยเวียกช่วยงาน
อยู่ที่ อยู่ที่บ้านโคกป่าวาย
ทางเรือนย่าเพิ่น
ทางเฮือนย่าเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ทางเฮาก็ได้ฮู้เรื่องฮู้ราวในชีวิต การเป็นอยู่เพิ่นมื้อนี้เนาะเพิ่น
ถือว่าอาการน้องเพิ่นก็ดีขึ้นแล้ว
แม่นพี่น้องเอ้ย
รู้จักแบบว่าอยากไปช่วยเหลือ
เจ้า
อ่า
ทำบุญ
แม่น
ช่วยเวียกช่วยงานทางย่าเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อืม ไปน่ะสินอนพุ่นบ่
อืม
ไปน่ะสินอนอยู่พุ่นบ่
ไป สินอนอยู่พุ่นเลยบ่
บ่ทำแล้วก็
บ่
อืมห้องว่าบ่นอนก็ได้
มามื้ออื่นไปใหม่อีก
โอ้มื้ออื่นไปใหม่อีกเนาะ
ไปห่อเล็กน้อยก็ต้มก็ต้มได้ก็มา
อืม
แม่น
ว่าน้องว่า
โอ
ปืนน่ะแม่นมื้อวันน้องบอก
้แม่น มานอน
มื้อจั่งไปกินลาบซี้นน่ะเนาะ
มานอนอยู่เฮือนอยู่ชานเฮาเนาะแจ้งมาจังไปต่ออีก
เดี๋ยวโตเนาะโตสุขภาพบ่แข็งแรงบัดกินหูกินยาบ่นั่นเนาะ
แม่นสักหน่อยไปพุ่นว่าสิลืมกินยาเดะ
แม่น
โย
เออ แขกทางบ้านมาทางไกลหลายคู่หลายคนได้อยู่พุ่นน่ะ
แม่น
อืมเนาะแม่นบ้านนั่น
อืม
ตู้นั่นบ่มาตู้ตะโมวีบ่มา
โอ้ยตู้พู้นทางบ้านโนนสว่างพุ่น
ตู้ไผ
มึงจะบางบ่
แม่นเนาะ
นนสว่างบ่
แม่น
จักถามเพิ่นนี่แหละเพิ่นบ่ได้ถามบ่ย่าเพิ่นมื้อน่ะ
<laughs>
ตู้วันชิบาง
มึงจะบางบ่จ้ะ
นนสว่าง
ตู้วันอื่นพุ่น
เชียง
มึงจะมาบ้านนั่นจ้ะบ้านตะโมวีจ้ะ
เชียงเลยบ่
บ่ชื่อเนาะมันมีตู้ของให้กะ
บอกชื่อไว้ก่อน <laughs> บอกชื่อไว้
<laughs>
เราก็มีตู้คือกันเพิ่น
เออ
เอ
เป็นตัว้ตัวแม่เนาะ
ย เพิ่นตั๋วแม่เพิ่นแล้วบัดนี้
เจ้าแบบตรงๆเลยอะไปด้วย
เอ้า <laughs>
<laughs> กินไปกินมากินไปกินมาบ่ต้องจงเหมือนว่า
กินไปกินมามันแซ่บติบัดนี้ <laughs> เก็ตแล้วพอเก็ตแล้วเนาะ
อืม
เออ
มันต่างกันได้กับในทะเบียนแบบเพิ่นย้ายตูบนะ
ต่างบ่
อืม
ต่างได้นั่นได้น้อยได้น้อยได้นะ
มันเป็นอะไร
อันนั้นมันบ่ดีเนาะเขาชื่อเป็น
น้อยๆเนาะ
อืม
ปิกนะ
แม่น
เป็นนั่นเป็นศอกมันเนาะมันบ่คือ
อันนี้มันเป็นถุงเด้
อืม
อืม อ้าโธ่ อ้าวบ่อยากเข้าบ่คือกินสวยแท้มื้อนี้
อยากไปก่อนได้เหรอ
อยากไปก่อน
อืม
บ่พอไปผู้ใหญ่เพิ่นสิมา
เพิ่นก่อนมันทันกันก่อน
ลืมแล้วจักกันนี่เว้ากินนี่
ดูเอาจ้ะ
บ่ได้ตัว
ตัวเพิ่นบ่ตัวเพิ่นบอก
เพิ่นมาเก้าโมงเพื่อเพิ่นมาอันเพื่อเพิ่นข้ามลาน
ข้ามด่าน
ข้ามลานแล้วก็เพื่อเพิ่นเซ็นบัตรเซ็นหยังเพื่อมาฮอดเรา
เนี่ยว่าอยากเห็นมันสิได้พ่อใหญ่อันมาบ้านคำมื้อน่ะ เฮาอยากเห็นเด้อยากเห็นเด้ที่ได้เพิ่นบอก แม่ไปมุกมื้อ
อืม อันนี้ก็ถ้าเพิ่นมาก่อนใจเย็นๆเด้อ ฉันก็ตอนบ่ายตอนบ่ายจั่งไปเนาะข้อยบ่พาไปก่อนดอกซะเด้อ
อืม
เออข้อยสิท่าดอกเด้อ
อืม
เจ้าน้อยผู้ใหญ่เพิ่นมาแล้วน้องว่าบ่เห็นน้องมะนาวไปทางใดเด้ไปหาอยู่บ่นั่นก็บ่เห็นบ่นี่ก็บ่เห็นมาแล้วเด้
เออ
จักหาเนาะ
เนาะ
เพิ่นคร้าน
เออ
ไปจักหากันเด้
ย่างพู้นน่ะ
หาหาคนไปเนาะบ่คือ
ข้อยว่าบ่สุก
หาคนไป
หาคนบ่อนเออเฮาถ่าอยู่หั่นเด้ออยู่เถียงนายังใครได้เนาะสิไปหาจังสิพ้อแน่อันนี้ห้อยไป
คือไปหาตอนนั้น
ไปหาคน
เพิ่นว่าคร้าน
ไป
ไปนี่
ย่างแล้วข้อยสิท่าดอกโมงบ่ายโมงข้อยว่า
ถ่าบ่เจ้าสิถ่าเพิ่นบ่
แม่น
ว่าสาวแก้วสิถ่าอยู่
อ่านเนอะ
บ่ายโมงจั่งไปท่าผู้ใหญ่เพิ่นมาก่อน
เออบ่ต้องเป็นห่วง เมื่อรถเมื่อเมื่อสู่เพิ่นอยู่เฮือนนี่
ไปพอดีก็ต้มชึกเชอะก็ต้มน้ำเพิ่นด้วย
ตายกินข้าวต้มนะเราจะไปห่อให้หยังอะน่ะ
เออ เออเอาตอนมันสุกโลด
เออเอาตอนมันสุกก่อนแล้ว
<laughs> เนาะ
อืม
แม่น
ไปกินตำบักหุ่งอยู่พุ่นกลางเว็น
อืม
เออ แบบว่าอันเพิ่นมาก่อนโมงบ่ายโมงจั่งไปเนาะ ไปพุ่นก็เนาะถ้ารับอ่าแขกเพิ่นมาแต่ทางไกลเด้เพิ่นอุตส่าห์มาแต่กรุงเทพ บ่ได้แม่นใกล้ได ไกลสมควรนะเนาะบ่สุกเนาะ
แม่น
เพิ่นนั่งรถมาตั้งหลายชั่วโมงเพื่อสิมาพ้อเจ้าเพิ่นตั้งใจมาหาเจ้า
เจ้าก็ตั้ง
เจ้าก็ต้องอยู่
เจ้าก็ตั้งมุกตั้งใจแหละเนาะ
เพิ่นมาหาตัวชินีติ
แม่น แม่น
แม่น
เพิ่นเบิดมื้ออยู่ได้เพิ่นห่อข้าวต้มมื้อนี้น่ะ เพิ่นบ่ได้เลิกง่าย
มีแต่เจ้าหากินข้าวกินน้ำแล้วแหละบัดนี้นะ เนาะ
แม่น
เพราะว่าช่วยอะไรทั้งน้องเพิ่นก็ยังบ่ได้กินข้าวพี่น้องเอ้ย
มีแต่สะอึดสะอื้นบ่อั่น ได้อยากฮอดข้าว เพิ่นเอาของฝากของหยังมาต้อนก็โอ๊ย บ่คิดหยังนะก้มหน้าอย่างเดียว
กินกับกินนะบ่เบิ่งนะ
แล้วว่าบ่ให้ตุ้ย โอ้น้องมะนาวนี่ มื้อวานนี่คือได้ยินว่าอั่นไปบ่ไปทางไหนเมื่อวานนี่
บางที
ไปบ้านพีน
ไป
ไผพาไปน่ะ
แบบนี้เนาะ
ไปยังบ้านพีนน่ะ
ดิ
ไปดินนำไผน่ะ
ไปเล่น มีหมู่บ่อยู่พุ่นกะ
พอหมอเลย
โอ้ไปเล่นพ่อหมอ
พ่อหมอผู้ใดอีก
หมอหมอมาเป็นผู้โชคดีนะ
ข้อยบ่จัก
เออ
แต่มาวีนี่
เออ
โอ้
ไปเพิ่นไปฮอดเพิ่นเฮ็ดได้ได้บ่
ไป
ไปฮอดเรือนเพิ่นบ่
ซะ สาวไล่ถามเพิ่นมาฮอดเพิ่นเฮ็ดได้พ่อว่ะเพิ่นก็สำบายดีพ่อเพิ่นน่ะ
อ๋อ
อืมเพิ่นก็รู้จักอยู่
พ่อเพิ่นอยู่เนาะ
พ่อแล้วเพิ่นมาปัว หลายแล้ววานนี่หลายคน
อืม
ยังบ่ได้เมื่อก็ห้าหกเจ็ดคืนก็สิเมื่อ
โอ
มาชง้วานนี่
ไปดินนำเพิ่นได้ดินนำเพิ่นน่ะมีแรงบัดนี้บ่
มาแบบนี้
บัดมาน่ะมานำไผบัดนี้
อ๋อ
คุณมาส่ง
เพิ่นมาส่ง
คนทางบ้านธาตุอันธาตุโพนมาส่งวาน
โอ
ขี่รถโกงเขาว่าเขาว่าเลือกเอาจากคันใดเขาว่าคันหนึ่งคือรถอัน
้
อันเฮือนบ่ชิดอันโชเกเขาชานไปขายบ่เอาคันนี้มันใหญ่มันดีดยากเพิ่นว่าเอาคันนี้เพิ่นว่า
เออ <laughs>
เออนี่แค่นี้มันน้อยแน่เพิ่นว่า
เออบ่
คันใหญ่ก็ได้เขาว่า
อ
คันใหญ่นั้นมันไปืยากบ่
ม
อืม
อืม
ไปแล้วกายทั้งเฮือนนั่นนายจันทร์พูมันสิกายเขาแล้วสาไลเอ้ยน่ะว่ากายป้ายได้กายป้ายได้เพิ่นว่าแล้วกลับคืนมาทางหลังอีก
เออ
ฮอดฮอดป้ายได้ฮอดป้ายได้ก็บ่ฮู้เฮ้ยเราทั้งบ่บ่เคยมาเทื่อเฮ้ยเรา
เนาะบ่ได้บอกเพิ่นบ่ซะ
บอกดูเพิ่นขี่ไป
บอกเพิ่ น <laughs> ขี่ไว้ขับไว้
เพิ่นเข้าไปพุ่นเนาะ
อืม
อืม
อ้าวตอนไปบ่ได้บอกแม่บ่
ไปนะ
แม่น
อืม
บอกก็แต่ไปทำบิดพี่แล้วแต่เช้าพี่แล้วเนาะบอกทีเดียว
แต่เช้าน่ะบ่ได้บอกบ่
แต่เช้าก็เลยบอกนะจึงว่าหาเกิบ
บ่ได้บอก
ไปเลย
ตู้ค้ำยังว่าไปเลยเพิ่นหา
โอ
อ้าว
ทางนี้
แล้วแม่
้
แม่เพิ่นหาทางนั้น
น่ะได้จังจักว่าเพิ่นไปพุ่นซะ
ผู้น้องเพิ่นหาทางนั้น
มัวแต่หาเกิบ
ผู้อืมผู้แอมบัดซักเครื่องอยู่ในห้องน้ำ
บ่แล้วได้เจ้าจังจักว่าเพิ่นไปบ้านพีนซะ
อ๋อ ก็บ่ได้จักแหล้วสาลายว่าผัวเฮาว่าว่ามันเคยไปวันพี่นี่จังว่าไปหาวันพี่จังว่าเห็นจัก
จั่งใด
ฉันข่อยเมื่อถามป้าเพิ่นว่าเราสิไปนำข่อยบ่เพิ่นว่า
อืม
เจ้าสิไปบ่ป้าเพิ่นเราว่าพอหมอนั่นเห็นนั่นไปนำผู้ชายวัยรุ่นสามคนเราว่าสี่ทั้งเต้าเพิ่นว่าวัยรุ่นนั่นก็ขับรถไวเด้ไวเด้โพเนาะ
อืม
โอ้ยได้
<laughs> บ่เจ้าจักเขาอยู่บ่เจ้าไปนำเขาน่ะ
มันเคยขี่เรื่อยนะโพนะ
จากคือ
อืม
อืม
เจ้าควักรถเขาขึ้นไปบ่
อืม
มันก็เฮ็ดเฮือนเลย
ไปฮอดไปฮอดไสลงน่ะ
เฮ็ดเฮือนในนุใน
ลงเลยตา
ไปเฮือนสตาเขาเฮ็ดเฮือนใหม่เด้
คือบ่เข้าดินนำสาวตาซะ ตั้งอยากไปบ้านพีนเนาะ
ดิ้นก็บ่บ่ครบหรอกชะตายันชะตาไม่ใช่บาทมานี่
โอ้แม่นแล้ววันศีล เพิ่นไปแต่เช้าบ่
ไปแต่เช้าแล้ว
อื ม
ทำนี่จัก
ของบ้านเฮาใส่บาท
เข้ามุกเข้าใจดีเจ้าก็เนาะ ถ้าได้ช่วยหัวหน้าจักไปวานนี่
ช่วยลงมาช่วยหน่าแล้วไป
บ่ได้เล่นบ่
อืม
อืมนั่นวะ
แม่นผมหาเกิดมาไปถามหมอบัวแล้วนอนอยู่เปบัวเห็นบ่บัวบัวลูกว่าสาวผู้ชายน่ะ
อืม
เห็นอยู่หรอไปแล่นไปทางเงินไม่เช่นนี่เพิ่นว่า
<laughs>
<laughs>
ไปตัวเต็งจักบัวเต็งไปหาคนถามคนแถวนั้นคือว่าบ่เห็นว่าบ่บ่ได้ตัวเอ้ยเต้านี่ว่า
เออ ท่านน่ะไปบ่บอกแม่เว้า ฮะ โอเคเราก็ได้โอ้ได้ลมนำน้องเพิ่นก็หลายพอสมควรแหละเนาะ
แม่น
โดยทางเราก็สิได้เมื่อกลับตัวเมื่อก่อน
ถ่ายเรื่อง
เอ้ยท่าอยู่ดอก
เออสิท่าอยู่ดอกประมาณ เที่ยง
บ่ายโมงบ่ายโมงบ่
เที่ยงหาบ่ายโมงเด้อถ้าว่าผู้ใหญ่เพิ่นมา มาหาทางน้องมะนาวนี่เอาเครื่องเอาของให้น้องมะนาวเป็นทีมห้อยแล้วก็
อา เพิ่นมื้อกลับก่อน
เพิ่นกลับเมื่อแล้วก็ทางน้องมะนาวจังเมื่อสู่สาวแก้วไปบุญ
เออ
อืม
ห่อข้าวต้ม
ไปบ่อนบุกตู่พุ่นแหละเด้อ
โดยโดย
เจ้าทางเฮาก็สิได้ขอตัวกลับก่อนบัดนี้เด้อ
ซั่นทางเอื้อยกลับก่อนเด้อ
อืม
เอาสบายด
โดยอาสบายดีี